สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อลงลึกเรื่องราวของขบวนเรือนานาชาติ Global Sumud Flotilla หรือ GSSF ค่ะ ที่เพิ่งเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะคะ แหล่งข้อมูลเราก็มีหลากหลายค่ะ ทั้งรายงานสรุปภาพรวมบทความข่าว แล้วก็แถลงการจากหลาย ๆ ฝ่ายเลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาทำความเข้าใจกันว่า ขบวนเรือ Sumud Flotilla เนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วเขามีเป้าหมายอะไร ทำไมถึงกลายเป็นเรื่องสำคัญระดับโลกขึ้นมาได้ แล้วก็แน่นอนเกิดอะไรขึ้นระหว่างการเดินทางไปฉนวนกาซาที่จบลงด้วยการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ เมื่อต้นเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง
ใช่ครับ เอ่อ เหตุการณ์นี้มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นนะครับ ไม่ใช่แค่การส่งของช่วยเหลือธรรมดา แต่มันเป็นปฏิบัติการที่ คือมีการวางแผนมาอย่างดี มีประวัติ มีที่มาที่ไป แล้วก็มีความหมายแฝงเยอะเลยครับ ทั้งการเมือง กฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็เป็นการเคลื่อนไหวภาคประชาสังคมในยุคนี้ด้วย
อืม น่าสนใจมากค่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ชื่อก่อนเลย Sumud คำนี้มีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ
ครับ Sumud เป็นภาษาอาหรับนะครับ แปลตรงๆก็คือ ความทรหดอดทน หรือความยืนหยัด การเลือกใช้คำนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงโดยตรงเลย กับเรื่องเล่ากับสัญลักษณ์การต่อสู้ของชาวปาเลสไตน์นะครับ ตัวขบวนเรือ GSF เนี่ยถือว่าเป็นการรวมตัวของภาคประชาสังคมครั้งใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ที่พยายามจะท้าทายการปิดล้อมทางทะเล ที่อิสราเอลใช้กับฉนวนกาซามา โอ้โห นานมาก สิบแปด ปีแล้วครับ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นู่นเลย
สิบแปด ปีเลยเหรอคะ แล้วว่าแต่ใหญ่ขนาดไหนคะ พอจะให้ภาพรวมได้ไหมคะ
ใหญ่มากครับ จากข้อมูลที่เรามีคือมีเรือเข้าร่วมมากกว่า สี่สิบ ลำเลยนะครับ
สี่สิบ ลำ
ใช่ครับ แล้วผู้เข้าร่วมก็ประมาณ ห้าร้อย คน จากเอ่ออย่างน้อย สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกเลย
โห มาจากทั่วโลกเลยนะคะ
ครับผม มีคนหลากหลายวงการมากครับ ทั้งสส นักกฎหมาย แพทย์ นักข่าว ทหารผ่านศึก ศิลปิน นักเคลื่อนไหว คือมาหมดเลย แล้วก็มีคนที่เอ่อมีชื่อเสียงระดับโลกด้วย อย่างเกรตาธันเบิร์กที่เรารู้จักกันดี
อ๋อ เกรตาธันเบิร์กนักเคลื่อนไหวเรื่องโลกร้อนน่ะนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มี MandlaMandela ด้วยครับ หลานชายของเนลสันแมนเดลา
โห มีคนดังระดับนี้เข้าร่วมเยอะขนาดนี้ แสดงว่าต้องมีเหตุผลเบื้องหลังแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญของเอ่อแผนเขาเลย การมีคนเหล่านี้ร่วมเดินทางไปด้วยเนี่ย มันเหมือนการสร้างเกราะมนุษย์นะครับ แต่เป็นเกราะทางการเมืองกับทางสื่อ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ มันช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ ดึงดูดความสนใจจากสื่อทั่วโลกได้เยอะมาก แล้วก็สร้างแรงกดดันทางการทูตไปในตัว ทำให้เรื่องนี้มันถูกเพิกเฉยได้ยาก หรือจะมาบอกว่าไม่สำคัญก็พูดได้ไม่เต็มปาก
แล้วเป้าหมายจริง ๆ ของขบวนเรือนี้คืออะไรกันแน่คะ แค่ต้องการส่งของช่วยเหลือหรือว่ามีอะไรมากกว่านั้นคะ
จุดนี้สำคัญมากครับ คือแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยชี้ตรงกันว่า เป้าหมายหลักจริง ๆ อาจจะไม่ใช่การฝ่าแนวปิดล้อมทางกายภาพให้ได้ ซึ่งมันยากมากอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ก็คงยากจริง
แต่เป็นการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์แห่งการเผชิญหน้านะครับ คือพูดง่ายๆก็คือต้องการสร้างภาพเหตุการณ์ให้โลกเห็น ว่าอิสราเอลเนี่ยเข้ามาสกัดกั้นเรือพลเรือนที่ไม่มีอาวุธในน่านน้ำสากล
ๆ อ๋อ คือเน้นสร้างภาพให้คนเห็น
ใช่ครับ โดยใช้วิธีอารยะขัดขืนอย่างสันติ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยเยอะมาก ทั้งถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียม หรือติดตามตำแหน่งเรือด้วย จี พี เอส แบบเรียลไทม์เพื่อบีบให้ประเด็นการปิดล้อมกาซาเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องที่ทั่วโลกต้องหันมาสนใจ ต้องถกเถียงกันอย่างจริงจัง
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าแบบนี้นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีความพยายามทำนองนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครั้งแรกเลยครับ มีความพยายามแบบนี้มาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วครับ เหตุการณ์ที่หลายคนน่าจะจำได้แม่นเลยก็คือ กรณีเรือ เอ็ม วี Marmara ในขบวนเรือ Freedom Flotilla ชุดแรกตอนปี สองพันสิบ
อ๋อจำได้ค่ะ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่มาก
ใช่ครับ ตอนนั้นหน่วยคอมมานโดอิสราเอลบุกขึ้นเรือในน่านน้ำสากล แล้วเกิดการปะทะกันรุนแรง มีการใช้กระสุนจริงด้วยทำให้นักเคลื่อนไหวเสียชีวิตไป เก้า คน แล้วก็มีอีกคนเสียชีวิตภายหลัง เหตุการณ์นั้นโอ้โห โกรธแค้นกันไปทั่วโลกเลยครับ ความสัมพันธ์อิสราเอลกับตุรกีนี้ตึงเครียดไปหลายปีเลย หลังจากเหตุการณ์นั้นก็เลยเกิดกลุ่ม Freedom Flotilla Coalition หรือ เอฟ เอฟ ซี ขึ้นมา เพื่อจะจัดภารกิจทางทะเลแบบสันติต่อไป แต่ขบวนเรือข้างหลังนะครับ อย่างปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบห้า สองพันสิบแปด หรือแม้แต่เรือเล็กๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็ถูกสกัดกั้นหมดเลย
อ้าว โดนสกัดหมดเลยเหรอคะ
ครับ แต่ว่าไม่มีการนองเลือดซ้ำรอยเดิมเหมือนมาวิมามรา บทเรียนจากครั้งนั้น แล้วก็การที่โดนสกัดมาตลอดนี่แหละครับ ที่ทำให้ผู้จัด GSF ครั้งนี้เขาปรับแผนครั้งใหญ่เลย
ปรับยังไงบ้างคะ
ก็คือเน้นรวมตัวให้ใหญ่ที่สุด อย่างที่บอก สี่สิบ กว่าลำ แล้วก็เชิญคนดังมาร่วมเยอะๆ ใช้สื่อเต็มที่ เพื่อให้แน่ใจว่ายังไงโลกก็ต้องเห็นภาพ ตอนโดนสกัด คือถึงแม้จะไปไม่ถึงกาซา แต่ในแง่การสร้างแรงกดดัน ดึงความสนใจสื่อเนี่ย ถือว่าสำเร็จตามแผนเขา
อืม แล้วในมุมของอิสราเอลล่ะคะ เขามองเรื่องการปิดล้อมกับขบวนเรือนี้ยังไงบ้าง
ครับ ตามข้อมูลที่ออกมานะครับ มุมมองของอิสราเอลก็คือ การปิดล้อมทางทะเลเนี่ยเป็นมาตรการที่จำเป็นแล้วก็ถูกกฎหมายด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้มีการลักลอบขนอาวุธไปให้กลุ่มฮามาสในกาซา
ค่ะ
ส่วนตัวขบวนเรือ GSF เนี่ยเขามองว่าเป็นการยั่วยุ เป็นการสร้างภาพประชาสัมพันธ์หรือ พี อาร์ stunt นะครับ แล้วก็มองว่าเป็นการหลอกลวงที่เป้าหมายจริง ๆ คือสร้างข่าวไม่ใช่ส่งความช่วยเหลือ
เขาก็มองว่าเป็นเกมการเมืองไป
ทำนองนั้นครับ แล้วก็ยังมีความพยายามที่จะลดทอนความน่าเชื่อถือของผู้เข้าร่วมด้วย โดยทางการอิสราเอลออกมากล่าวหาว่าผู้จัดผู้เข้าร่วมบางคนเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มฮามาสหรือกลุ่มก่อการร้ายอื่น
มีหลักฐานไหมคะ
ๆ คือ เขาก็ยังไม่ได้แสดงหลักฐานสาธารณะที่มันชัดเจนมายืนยันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าฝ่ายนักเคลื่อนไหวเขาก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้หมดเลย แล้วก็มองกลับไปว่าอิสราเอลพยายามสร้างข้ออ้าง เพื่อจะใช้ความรุนแรง หรือเพื่อจะให้การสกัดกั้นมันดูชอบธรรมขึ้นมา
อืม แล้วการเดินทางของเรือเป็นยังไงบ้างคะ ก่อนจะถึงจุดที่เกิดการเผชิญหน้ากัน
ก็เป็นปฏิบัติการที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ เรือหลักๆ เนี่ยเริ่มจากบาร์เซโลนาที่สเปนตั้งแต่ต้นเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า เลย
อ๋อ เริ่มจากสเปน
ครับ แล้วก็มีเรือจากท่าเรืออื่น ๆ ในอิตาลี ตุนิเซียมาร่วมสมทบระหว่างทาง แต่ก็มีบางลำที่ต้องถอนตัวไปก่อน เพราะว่ามีปัญหาทางเทคนิคอะไรแบบนี้ สุดท้ายก็เลยเหลือประมาณ สี่สิบ กว่าลำ ระหว่างทางก็มีรายงานว่าถูกคุกคามด้วยนะครับ ตอนที่ยังอยู่ในน่านน้ำสากล ทางเหนือของอียิปต์ มีรายงานว่าเรือรบอิสราเอลเข้ามาวนรอบเรือแกนนำแบบเอ่อค่อนข้างก้าวร้าว แล้วก็มีการอ้างว่าระบบสื่อสาร กล้องถ่ายทอดสด ถูกรบกวนสัญญาณด้วย
โห มีการก่อกวนด้วย
ครับ แล้วก็มีรายงานจากผู้ร่วมขบวนว่ามีโดรนมาทิ้งระเบิดแสง หรือ stun grenades แล้วก็มีสารระคายเคืองลงมาใกล้ ๆ เรือตอนที่อยู่แถวๆกรีซ ซึ่งฝ่ายนักเคลื่อนไหวมองว่าเป็นการข่มขู่ เป็นสงครามจิตวิทยา
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ เห็นว่ามีเรือรบยุโรปเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจเหมือนกัน คือสเปนกับอิตาลีเนี่ยเขาส่งเรือรบของตัวเองตามประกบขบวนเรือเป็นช่วงๆนะครับ
อ้าวแล้วทำไมเขาถึงส่งมาคะ
เขาให้เหตุผลว่าเพื่อคุ้มครองพลเมืองของตัวเองที่อยู่บนเรือนะครับ การมีเรือรบยุโรปอยู่ด้วยเนี่ย มันก็ทำให้ดูเหมือนว่าภารกิจนี้มันได้รับการคุ้มครองอยู่บ้าง
ก็ดูปลอดภัยขึ้นนะคะ
แต่ว่าการคุ้มกันนี้มันก็มีขีดจำกัดครับ พอขบวนเรือเริ่มเข้าใกล้พื้นที่ที่เรียกว่าเขตอันตรายหรือ Danger Zone คือแถวๆที่เคยมีการสกัดกั้นในอดีตนะครับ ห่างจากกาซาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมล์ทะเล
ค่ะ
เรือรบยุโรปพวกนี้ก็ถอนตัวออกไปเลย
อ้าว ถอนตัวไปซะงั้น
ครับ ซึ่งมันก็เป็นการส่งสัญญาณทางการทูตที่ชัดเจนนะครับว่าถึงจะห่วงพลเมือง แต่ก็ไม่อยากจะไปเผชิญหน้าโดยตรงกับอิสราเอล มันก็เลยทำให้ขบวนเรือพลเรือนเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางทันทีเลย
แล้ววินาทีสำคัญล่ะคะ ตอนที่ถูกสกัดกั้นจริง ๆ เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
เหตุการณ์มันเริ่มชัดเจนขึ้นช่วงเย็นวันที่ หนึ่ง ตุลาคมครับ ตอนนั้นเรือยังอยู่ในน่านน้ำสากล ห่างฝั่งกาซาประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ไมล์ทะเล เรดาร์ก็ตรวจเจอเรือไม่ทราบฝ่าย ประมาณ ยี่สิบ กว่าลำ เข้ามาใกล้ๆ
ยี่สิบ กว่าลำ
ใช่ครับ แล้วจากนั้นกองทัพเรืออิสราเอลก็ติดต่อมาทางวิทยุเลย เตือนว่ากำลังเข้าใกล้เขตสู้รบ แล้วก็ละเมิดการปิดล้อมที่ชอบด้วยกฎหมาย สั่งให้เปลี่ยนเส้นทางไปที่ท่าเรือแอชดอดของอิสราเอล ไม่งั้นจะถูกยึด
แล้วทางขบวนเรือว่ายังไงคะ
เขาก็ตอบกลับไปครับว่าจะไม่ทำตาม เพราะภารกิจของเขาสันติแล้วก็ถูกกฎหมาย
แล้วการเผชิญหน้าก็เริ่มขึ้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณทุ่มครึ่งตามเวลาท้องถิ่น ปฏิบัติการสกัดกั้นก็เริ่มเลย อย่างแรกที่เกิดขึ้นเลยคือการตัดสัญญาณสื่อสารทั้งหมด
อ๋อ ตัดสัญญาณก่อนเลย
ครับ ทั้งโทรศัพท์ดาวเทียม อินเทอร์เน็ต live stream คือตัดเรียบ ซึ่งอันนี้มันเป็นหัวใจของแผนนักเคลื่อนไหวเลยนะครับ พอโดนตัดปุ๊บก็เหมือนตกอยู่ในภาวะข้อมูลมืดบอด หรือ information blackout ทันที ซึ่งอิสราเอลก็ใช้จังหวะนี้แหละครับ เผยแพร่ภาพในมุมของตัวเองออกมา อย่างเช่น ภาพเกรตาธันเบิร์ก ดูสงบสงบ มีทหารยื่นน้ำให้ดื่ม อะไรแบบนี้
อืม แล้วมีการใช้ความรุนแรงไหมคะ
ก็มีการใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ฉีดใส่คนที่อยู่บนดาดฟ้าเรือ มีรายงานว่าได้ยินเสียงดัง คล้ายๆระเบิดแสงจากโดรน แล้วก็มีข้อกล่าวหาว่ามีการจงใจพุ่งชนเรืออย่างน้อยลำหนึ่งด้วย แต่ว่าจุดสำคัญคือไม่มีการใช้กระสุนจริงเหมือนเหตุการณ์มาวีมามารา
อ๋อ ไม่เหมือนครั้งนั้น
ครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นผลจากการที่มีคนดังอยู่บนเรือเยอะ แล้วก็สื่อทั่วโลกจับตาดูอยู่ การจะใช้ความรุนแรงถึงชีวิตเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เขาคงต้องคิดหนัก หลังจากนั้นทหารอิสราเอลก็เริ่มขึ้นเรือครับ เริ่มจากเรือนำขบวนก่อนเลย มีภาพวิดีโอสั้นๆ หลุดออกมาก่อน สัญญาณจะหายไป เห็นผู้โดยสารนั่งรวมกันอยู่ ใส่ชูชีพ ชูมือเหมือนรอรับการบุก
เขาก็คงเตรียมใจมาระดับหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ นักเคลื่อนไหวเขาเตรียมเรื่องนี้ไว้แล้วเหมือนกัน คือมีการเผยแพร่วิดีโอที่อัดไว้ล่วงหน้า เป็นคลิปสั้นๆ ที่แต่ละคนแนะนำตัวแล้วก็บอกว่ากำลังถูกกองกำลังยึดครองอิสราเอลลักพาตัวในน่านน้ำสากล เพื่อพยายามจะคุมเกมเรื่องเล่าต่อไป แม้ว่าจะสื่อสารออกมาไม่ได้แล้ว
แล้วปฏิบัติการสกัดกั้นทั้งหมดนี้ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
เป็นปฏิบัติการที่ต่อเนื่องเกือบ สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยครับ
โห เกือบสองวันเลย
ครับ เช้าวันที่ สอง ตุลาคม ก็มีรายงานว่าเรือส่วนใหญ่โดนยึดไปแล้ว แต่ก็ยังมีบางลำที่พยายามจะไปต่อ มีรายงานว่าเรือชื่อมิไคเลโนเนี่ยหลุดไปได้แป๊บหนึ่งเข้าไปในน่านน้ำปาเลสไตน์ได้ด้วย ก่อนจะโดนสกัดในที่สุด
อืม
ปฏิบัติการจริง ๆ จบลงตอนเช้าวันที่ สาม ตุลาคมครับ เมื่อเรือลำสุดท้ายชื่อ Marinette ซึ่งตามหลังมาเพราะเครื่องยนต์มีปัญหา ถูกขึ้นยึดไป รวมๆแล้วก็ประมาณ สี่สิบสอง ลำถูกควบคุมตัวไว้ทั้งหมดครับ
หลังจากเรือโดนยึดหมดแล้ว แล้วผู้เข้าร่วมทั้งหมดถูกพาไปไหนต่อคะ
ผู้ถูกควบคุมตัวทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยสี่สิบถึงห้าร้อย คนเนี่ยนะครับ ถูกนำตัวขึ้นเรือรบอิสราเอล ไปที่ท่าเรืออาชดอด แล้วก็ส่งมอบให้ตำรวจกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง เพื่อดำเนินการส่งตัวกลับประเทศต่อไปครับ
แล้วมีรายงานเรื่องการปฏิบัติต่อพวกเขาระหว่างที่ถูกควบคุมตัวยังไงบ้างคะ
ครับ หลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว หลายคนก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าได้รับการปฏิบัติที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ เช่น ได้รับอาหารน้ำไม่เพียงพอ ถูกปฏิเสธยาที่จำเป็นสำหรับบางคน
ค่ะ
ถูกบังคับให้นั่งคุกเข่า มือไพล่หลังนานๆ ถูกกีดกันไม่ให้นอนหลับพักผ่อน แล้วก็มีข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างรุนแรงเกี่ยวกับเกรตาธันเบิร์กว่าถูกลาก ถูกบังคับให้ห่มธงอิสราเอลถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ย
จริงเหรอคะ
ดีมาหักล้าง แล้วก็มีนักเคลื่อนไหวหญิงมุสลิมบางคนรายงานว่าผ้าคลุมศีรษะหรือฮิญาบถูกยึดไป ทนายความก็บอกว่าช่วงแรก ๆ เข้าไปพบลูกความไม่ได้เลย ซึ่งทางกระทรวงต่างประเทศอิสราเอลก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับ ยืนยันว่าทำทุกอย่างตามกฎหมาย มีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันคืออิตามาเบนควียรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติของอิสราเอลที่เป็นสายขวาจัดนะครับ เขาไปเยี่ยมผู้ถูกควบคุมตัวที่แอชดอดด้วย ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดปะทะสำคัญเลยในการเอ่อช่วงชิงความชอบธรรมกัน คือฝ่ายผู้จัดเขายืนยันว่าเรือบรรทุกสิ่งของช่วยเหลือที่จำเป็นมาจริง ๆ พวกอาหารยานมผง ถึงแม้บางส่วนจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ก็ตาม มีกลุ่มในอิตาลีรายงานว่ารวบรวมของได้ตั้ง ห้าร้อย กว่าตัน เพื่อภารกิจนี้เลยนะครับ
ห้าร้อย ตัน
ครับ แต่ว่าทางรัฐบาลอิสราเอลเนี่ยโต้แย้งกลับอย่างแข็งขันเลย บอกว่าตรวจค้นแล้วไม่เจอสิ่งของช่วยเหลืออะไรพวกนี้เลย
อ้าว ไม่เจอเลยเหรอคะ
เขาว่างั้นครับ แล้วก็มีการเผยแพร่วิดีโอ เป็นโฆษกตำรวจเดินอยู่ในระหว่างเรือที่มันว่างเปล่า เพื่อจะตอกย้ำว่าเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเรื่องการเมือง ไม่ใช่เรื่องมนุษยธรรม
แล้วฝ่ายผู้จัดว่าไงคะ
ฝ่ายผู้จัดก็ออกมาตอบโต้ทันทีครับ บอกว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งเพลแล้วก็สัญญาจะเปิดเผยหลักฐาน ทั้งภาพถ่ายวิดีโอของฝั่งตัวเองเหมือนกัน ก็กลายเป็นสงครามข้อมูลข่าวสารกันไปเลยครับ จุดนี้
โห ฟังดูซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ แล้วการสกัดกั้นครั้งนี้มันส่งผลกระทบไปทั่วโลกมากน้อยแค่ไหนคะ
ถือว่าส่งผลกระทบเร็วและแรงมากครับ บรรลุเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของผู้จัดเขาเลย ในระดับการทูตเนี่ย โอ้โห หลายประเทศออกมาตอบโต้กันเลย ตุรกีกับโคลอมเบียเนี่ยประณามรุนแรงมาก
โคลอมเบียถึงขั้นไหนคะ
โคลอมเบียถึงขั้นขับทูตอิสราเอลออกนอกประเทศเลยครับ รองนายกสเปนก็ออกมาเรียกร้องให้ อี ยู ตัดสัมพันธ์ แอฟริกาใต้มาเลเซียก็เรียกร้องให้ปล่อยตัวพลเมือง ส่วนประเทศตะวันตกอื่นๆ อย่างอังกฤษ เยอรมนี ฝรั่งเศส ก็แสดงความกังวล แต่จะเน้นไปที่การช่วยเหลือพลเมืองตัวเองมากกว่า ไม่ได้ประณามการสกัดกั้นตรงๆ
ก็ยังระมัดระวังท่าทีกันอยู่
ใช่ครับ ส่วนองค์กรสิทธิมนุษยชนใหญ่ ๆ อย่าง Amnesty Human Rights Watch หรือผู้เชี่ยวชาญของ ยู เอ็น เนี่ย ออกมาประณามหนักเลย ชี้ว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ เป็นเหมือนการลักพาตัวหรือโจรสลัด แล้วก็เรียกร้องให้ยกเลิกการปิดล้อมกาซาไปเลย ส่วนภาคประชาชน อันนี้ก็เห็นชัดครับ มีการประท้วงเกิดขึ้นในหลาย ๆ เมืองทั่วโลกทันทีเลย แสดงให้เห็นถึงแรงกระเพื่อมที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ
ฟังดูแล้วมีประเด็นทางกฎหมายที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะ พอจะสรุปสั้น ๆ ได้ไหมคะว่าหลัก ๆ แล้วเขาเถียงกันเรื่องอะไร
ได้ครับ คือมันซับซ้อนจริงครับ แต่หลักๆ เลยมันคือการปะทะกันของหลักกฎหมายระหว่างประเทศสองส่วนใหญ่ ๆ ฝ่ายนักเคลื่อนไหวเนี่ยเขาอ้างหลักเสรีภาพในการเดินเรือ หรือ freedom of navigation ในทะเลหลวง ตามกฎหมายทะเลหรือ U N Clause นะครับ เขาบอกว่าการสกัดกั้นเรือพลเรือนในน่านน้ำสากลแบบเนี้ยมันผิดกฎหมายร้ายแรง อาจจะเข้าข่ายเป็นโจรสลัดด้วยซ้ำ
อืม
แล้วอิสราเอลอ้างอะไรคะ
ส่วนอิสราเอลเขาอ้างสิทธิ์ในการปิดล้อมทางทะเล หรือ Naval Blockade ภายใต้กฎหมายสงครามหรือ Law of Armed Conflict L O A C เพราะเขาถือว่าตัวเองอยู่ในภาวะสงครามกับกลุ่มฮามาส การปิดล้อมเนี่ยจึงจำเป็นเพื่อความมั่นคง และเขามีสิทธิ์ที่จะสกัดเรือในน่านน้ำสากลได้ ถ้ามีเหตุอันควรเชื่อว่าเรือนั้นจะฝ่าฝืนการปิดล้อม แล้วก็ได้มีการเตือนล่วงหน้าแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่เขาเถียงกันลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งก็คือ แล้วไอ้ตัวการปิดล้อมกาซาเองเนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่แรกหรือเปล่า
อ๋อ ประเด็นอยู่ที่ตัวการปิดล้อมเองเลย
ใช่ครับ คือนักวิจารณ์องค์กรสิทธิหลาย ๆ แห่งมองว่าการปิดล้อมมานานถึง สิบแปด ปีเนี่ย มันเป็นการลงโทษแบบเหมารวม หรือ collective punishment ต่อพลเรือนทั้งหมด ซึ่งมันขัดต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และกฎหมายยังบอกอีกว่า การปิดล้อมจะผิดกฎหมายถ้ามันส่งผลให้พลเรือนอดอยาก ซึ่งสถานการณ์ในกาซาที่ ยู เอ็น เคยประกาศภาวะอดอยากในบางพื้นที่ไปแล้วเนี่ย มันก็ทำให้นักเคลื่อนไหวเขาแย้งกลับไปว่า การปิดล้อมนี้มันผิดกฎหมายไปแล้ว ดังนั้นการบังคับใช้การปิดล้อมมันก็เลยผิดด้วย นอกจากนี้เขายังอ้างถึงคำสั่งของศาลโลกหรือ ไอ ซี เจ ที่สั่งให้อิสราเอลต้องอำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรมด้วยครับ
อืม ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา เราจะมองว่าขบวนเรือ Global Sumud Flotilla เนี่ยสำเร็จหรือล้มเหลวดีคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือถ้าเรามองที่เป้าหมายทางกายภาพ เช่นส่งของให้ถึงกาซาหรือทำลายการปิดล้อมให้ได้ อันนี้ก็ต้องบอกว่าล้มเหลวครับ เพราะไปไม่ถึง
ค่ะ ก็ไปไม่ถึงจริง ๆ
อ่า ถ้าเรามองที่เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของเขา คือการดึงความสนใจจากทั่วโลก การจุดประเด็นถกเถียงเรื่องการปิดล้อมกาซาให้มันดังขึ้นมาอีกครั้ง อันนี้ต้องถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับ
สำเร็จในแง่การสร้างกระแส
ใช่ครับ สร้างกระแสข่าวได้มหาศาล สร้างการมีส่วนร่วมในโซเชียลมีเดียได้เยอะมาก แล้วก็กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาทางการทูต เกิดการประท้วงได้จริง ๆ อย่างที่เราเห็น เหตุการณ์เนี้ยมันเป็นตัวอย่างสำคัญเลยนะครับ ของการเคลื่อนไหวในยุคดิจิทัล ที่ความสำเร็จอาจจะไม่ได้วัดกันที่ว่าไปถึงจุดหมายปลายทางหรือเปล่า แต่อยู่ที่ความสามารถในการถ่ายทอดสดเหตุการณ์ ตอนที่ถูกสกัดกั้นให้คนทั้งโลกได้เห็น
อ๋อ การเห็นภาพสำคัญกว่า
ครับ การผสมผสานเทคโนโลยี คนดัง แล้วก็แคมเปญสื่อหลาย ๆ แพลตฟอร์ม มันแสดงให้เห็นพลังขององค์กรที่ไม่ใช่รัฐ ว่าสามารถใช้เครื่องมือพวกนี้สร้างเวทีการเมืองระดับโลกขึ้นมาได้ แล้วก็บีบให้รัฐบาลต่าง ๆ ต้องออกมาตอบสนอง
แล้วแนวโน้มข้างหน้าล่ะคะ เรื่องนี้จะจบลงแค่นี้ หรือว่าจะมีอะไรตามมาอีก
ผมว่าไม่น่าจะจบง่าย ๆ ครับ ทางผู้จัดเขาประกาศแล้วว่าจะเตรียมส่งขบวนเรือชุดที่ สอง ตามมาอีก
อ้าว จะมีอีกเหรอคะ
ครับ แสดงเจตนาชัดเจนว่าจะกดดันต่อไปเรื่อยๆ คือ GSF เนี่ย มันได้สร้างโมเดลหรือต้นแบบที่อาจจะถูกนำไปใช้ได้อีกในการเคลื่อนไหวครั้งต่อๆไป แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เหตุการณ์นี้มันก็ยิ่งทำให้เรื่องเล่าหรือ narrative ของทั้งสองฝ่าย มันยิ่งแข็งตัวมากขึ้นไปอีก
หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือสำหรับฝ่ายที่สนับสนุน GSF การถูกสกัดกั้นครั้งนี้ มันยิ่งยืนยันความคิดเดิมว่า การปิดล้อมมันโหดร้าย มันผิดกฎหมาย ส่วนฝ่ายอิสราเอลและพันธมิตรก็ยิ่งมองว่า เนี่ย เห็นไหม มันคือการยั่วยุทางการเมือง เป็นการสร้างภาพ ไม่ได้จริงใจเรื่องมนุษยธรรมเลย
ชัดเจนเลยค่ะ ว่า Global Sumud Flotilla นี่เป็นมากกว่าแค่ขบวนเรือส่งของจริง ๆ นะคะ แต่มันเป็นการเผชิญหน้าที่ถูกออกแบบมาอย่างดีมากๆ เพื่อท้าทายสถานะเดิม แล้วก็จุดประเด็นให้โลกต้องหันมาสนใจ
ใช่เลยครับ แล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับ คือถึงแม้ว่าเรือมันจะไปไม่ถึงฝั่งกาซาก็จริง แต่สินค้าที่แท้จริงที่ขบวนเรือนี้นำส่ง อาจจะไม่ใช่สิ่งของที่อยู่ในระหว่างเรือนะครับ
แล้วคืออะไรคะ
อาจจะเป็นภาพของการเผชิญหน้า ที่ส่งตรงไปถึงหน้าจอของผู้คนทั่วโลก มันอาจจะไม่ได้ทำลายการปิดล้อมทางกายภาพลงได้ก็จริง แต่ดูเหมือนว่ามันจะสามารถทำลายความเงียบงันของนานาชาติต่อประเด็นนี้ลงได้สำเร็จนะครับ
เป็นมุมมองที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า การเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ ในระยะยาวแล้วมันจะส่งผลต่อความขัดแย้งนี้ยังไง แล้วจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้คงเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามหาข้อมูลกันต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับการร่วมสำรวจข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ค่ะ
ถ้าอยากติดตามข่าวไม่ตกเทรนด์มาใส่ใจไปด้วยกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ